สวัสดีค่ะโค้ชแฟนนะคะ วันนี้จะมาแนะนำเทคนิคการจองที่พักยังไงให้ได้เงินคืนผ่านแอปพลิเคชัน Shopgenix นะคะ เรามาเริ่มกันเลยค่ะ กดไปที่หน้าร้านนะคะ แล้วก็เลือกค่ะไปที่ Trip Advisor ค่ะ วันนี้เราจะมาจองที่พักกันนะคะ กดเข้าไปเสร็จจะเห็นเปอร์เซ็นต์นะคะ ว่าเราจะได้คืนเท่าไหร่นะคะ ได้พอยคะแนนคืนกี่ชั่วโมง เงินถอนได้เมื่อไหร่นะคะอ่ะเสร็จแล้วก็กด continue to app ค่ะ ก็จะมาเจอหน้า Trip Advisor เลยนะคะ เราก็เลือก Hotel ค่ะ เสร็จแล้วเลือกจุดหมายปลายทางที่เราต้องการไปนะคะ รอบนี้ไปหาดใหญ่ค่ะ ก็เลือกเลยค่ะวันเวลานะคะว่าเราจะไปเดินทางวันไหนกลับวันไหนนะคะ เราก็เลือกเลยค่ะ แล้วมันก็จะโชว์ขึ้นมานะคะ ตัว Trip Advisor จะหามาให้ค่ะว่ามีเอ่อโรงแรมไหนที่ให้โปรดีๆ ราคาถูกอะไรแบบนี้นะคะ เราชอบอันไหนเราก็กดเข้าไปเลยค่ะ ตอนนี้โค้ชแฟร์เลือกไว้แล้วนะคะ ก่อนหน้านี้คือ The Signature ก็กด View Deal เข้าไปค่ะ พอเรากด View Deal เข้าไป มันก็จะโชว์ขึ้นมาเลยค่ะนะคะ ตัว Trip Advisor เขาจะไปเลือก agent เองว่า agent ไหนอะถูกนะคะ อาจจะเป็น Agoda หรือเป็น trip dot com นะคะ เนี่ยค่ะ แล้วเราก็เลือกนะคะ พอเราเลือกเสร็จเห็นไหมคะ มีโอ้โหโปรโมชั่นให้ด้วยนะคะ มี TripCon ให้ด้วยนะคะ เป็นส่วนลดเพิ่มนะคะ เราก็เข้าไปดูรายละเอียดได้เลยนะคะอ่ะว่าเราเลือกโรงแรมนี้เนาะนะคะ แล้วก็เนี่ยค่ะ ในโรงแรมเขาก็จะมีแต่ละห้องนะคะ ห้องแต่ละแบบแต่ละไซส์ เราก็เข้าไปเลือกห้องได้เลยว่าเราชอบห้องแบบไหนนะคะ แต่ในที่นี้โค้ชแฟร์เลือกตัวโปรโมชั่นเลยค่ะนะคะ อยากได้ของถูกและได้พอยต์เงินคืนด้วยก็เลือกตัวนี้เลยค่ะ เสร็จแล้วก็กดจองนะคะอ่าเสร็จแล้วค่ะก็จะเข้ามามีโปรโมชั่นให้ดู เราก็อาจจะกดเข้าไปดูรายละเอียดของโปรโมชั่นได้นะคะ ว่ามีรายละเอียดอะไรบ้าง เราก็ได้ส่วนลดอีก เก้าสิบหก บาทจากที่เอ่อ trip dot com เนาะนะคะ แล้วยังได้ point คะแนนจาก Shopgenix ด้วยค่ะ เสร็จแล้วเราก็ใส่รายละเอียดค่ะ ผู้เข้าพักนะคะ อีเมลเบอร์โทรศัพท์อะไรอย่างนี้ให้เรียบร้อยตามระบบของการจองทั่วไปนะคะทำตามขั้นตอนเลยนะคะ ก็ไม่ยากเลยง่ายๆนะคะ พอเราใส่ข้อมูลนะคะ ทุกอย่างเสร็จเรียบร้อยนะคะ มันก็จะสรุปรวมแล้วเราก็กดจองค่ะนะคะ พอเรากดจองเสร็จค่ะ ก็จะมีการชำระเงินอยู่ สาม ช่องทางนะคะอ่าในแอปนะคะ เราก็เลือกเลยค่ะของโค้ชแฟร์ก็อ่าชอบเป็นแบบตัดบัตรเครดิตเนาะเพราะว่าบัตรเครดิตเราก็เอามาจ่ายผ่าน Shopgenix ก็ได้ point เงินคืนเป็นต่อที่สองว้าวมากค่ะ คราวนี้ก็ตัดบัตรเครดิตเรียบร้อยนะคะ เขาก็จะสรุปมาแล้วนะคะว่าการจองของเรานะคะสำเร็จนะคะ เราก็กดไปที่จัดการการจองค่ะ เข้าไปดู voucher นะคะ ว่าจองเรียบร้อยแล้วก็จะขึ้นมาแบบนี้ แล้วก็กดไปที่เอกสารเช็คอินค่ะนะคะ กดเข้าไปก็จะเป็นรายละเอียดบทสรุปที่เราจองเรียบร้อยหมดแล้วแบบนี้เลยนะคะ แค่นี้เองง่าย ๆนะคะ เราก็ได้ไปเที่ยวนะคะ แถมได้คะแนนคืนจาก Shopgenix ด้วยค่ะ ขอบคุณค่ะ